ครับ สวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันอังคารที่สามสิบเดือนสามครับปีหกสี่ครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมครับอย่าลืมครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ คุณติดตามครับนี่ครับช่องทางติดต่อ add ไลน์เข้ามาถามกันตรงนี้ผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจของท่านก็เป็นกำลังใจให้แอดแอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับเลขของเรามีเข้ามีหลุดครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมครับผมครับมาดูครับวันจันทร์ที่ผ่านมาของแอดก็มีครับอยู่ในตารางกันตรงนี้ครับชุดน้อยปกติครับน้อยปกติครับชุดสองตัวแล้วครับออกนะครับแปดสองสองแปดครับอยู่ในตารางกันตรงนี้ครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะครับผมส่วนชุดสามตัวก็หลุดไปครับไม่มีนะครับผมตองศูนย์นะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางครับมาดูกันครับวันที่สามสิบครับมีเลขอะไรครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจของท่านนะครับเป็นกำลังใจแอดครับแอดก็ขอขอบคุณนะครับผม มาณที่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แอดก็ไม่มีอะไรมากมายครับขอขอบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับผมกดติดตามกดแจ้งเตือนให้แอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้ครับชุดสองตัวครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ชุดสามตัว ครับ ให้เป็นแนวทางครับผมมาดูครับคาดว่าจะมาครับชุดสองตัวของวันอังคารนะครับ ที่สามสิบนะครับผมชุดสองตัว ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมครับชุดสามตัวครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมหากท่านไม่ชอบชุดแอดจัดให้นะครับ ชุดสามตัวสองตัวครับผมชุดเด่นชุดรองตรงนี้ก็จับในตารางครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันอังคารที่สามสิบเดือนสามปีหกสี่ครับช่องทางติดต่อ add ไลน์เข้ามาถามกันตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมเข้าหลุดไปเรื่องธรรมดาขออภัยครับมาณที่นี้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจของท่านก็คือกำลังใจแอดก็แอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ